ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັບພວກເຮົາ ຈຸດຈີຊວນເບິ່ງເນາະ. ຢາກແຊວອະໄລຢ່າງແຫຼະ <laughs> ຄືຈະເຖິງແຊວ. ມື້ນີ້ພວກເຮົາມາ reaction ວາລະສານເນາະ ນັ້ນກໍຄືວາລະສານ Mint Magazine ເນາະ ຂອງຖ່າຍ ເຈມີໄນໂຟร์ท ເນາະ. ເປັນຊ່ວງ
ตอบคำถาม
ຫຼິ້ນເກມ ເປັນຊ່ວງຫຼິ້ນເກມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຊັ້ນເຮົາໄປເບິ່ງຄວາມໜ້າຮັກ ແລະກະຄວາມແບບມ່ວນໆຂອງນ້ອງໆກັນເລີຍທຸກຄົນ.
เครียดมากเลย ไม่เคยเครียดเลย
ไม่เครียดเลยอะ ไม่รู้อะ
ซีนหอมแก้ม
ได้ สวัสดีครับ
<laughs> แวมไพร์แล้ว
วันนะครับ ตอนนี้นะครับเรา
สะกิดอะไรอ่ะ สะกิดตรงมือ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในวันที่ 17 ครับ เป็นครั้งที่ 2 ที่เรามางาน Mint Magazine เราบอกเลยว่าเราไม่ได้มาแค่วันนี้เรามาเล่นเกมด้วย มี challenge ให้เรา challenge ชื่อว่า
หายใจก็หลงเลย
แฟน
แฟนพันธุ์แท้ แฟนผมเป็นประธานนักเรียน
จำเรื่อง
จำเรื่องที่เล่น
จำได้ครับ
ครับ
ถ้าใครจะตอบให้ยกมือแล้วพูดชื่อตัวเอง เช่น เจมีไนน์
โอ้ อย่างนี้โฟร์ทได้เปรียบ
ทดสอบกัน
เต็มเต็ม เราไปเข้าเกมกันดีกว่าครับ
ตราโรงเรียนนิยมศิลป์เป็นรูปอะไร
โฟร์ทเป็นรูปชฎา เอ้ย เป็นตราโรงเรียนเหรอ มันที่อยู่บนอกใช่ไหม
ใช่
เป็น นยส เลยครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็น นยส เลย เป็นรูปชฎา
อะไรคือชฎา ไม่ใช่ค่ะ เป็นรูปโล่ เป็นเหล็กๆอ่ะ
เขาบอกว่าที่
เป็นรูปตาชั่ง เป็นรูป
ข้ามครับ
ขอดูแบบแบดได้ไหม
มี choice มี choice เป็นพู่กันของปากกา
พู่กัน
พู่กัน
ปากกาหมึกซึม
เจมีไนน์ปากกาหมึกซึม
ถูกต้องนะคะ
ปากกาหมึกซึมคืออะไรอ่ะ
ไม่เชื่อก็ไปเปิดดูย้อนใหม่ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 2
ให้บอกสีเสื้อของกันกับเจม
เจม
โฟร์ทสีแดง
ของในซีรีส์ให้ถูกต้อง
เจมสี
โฟร์ท
สีเขียว เขียวฟ้า
ผมยกมือนี่รู้เรื่องไปแล้วโฟร์ทเนี่ยใส่สีแดงอยู่ครับ ผมเนี่ยใส่สี turquoise
คอยไว้ตรงปก สีนี่แหละ โอ้โห สี
ตอบหมดต่อไปนี้ถูกต้อง
กฎชมรมกูอ่ะ
คิดฮอด
ห้ามมีแฟน
พูดแต่ว่า
โอ้โห แล้วทำไมต้องเป็นตีนเลย จำไม่ได้อะ
เจมกูก็ร ได้วันนี้
อ่ะ ลองใบ้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องตอบก่อนดิแล้วคุณไม่ใบ้อะไรอ่ะไม่แฟร์ดิ
กฎชมรมกูอ่ะห้ามมีแฟน
อ่ะแล้วตินตอบว่า
แต่นะ
กฎชมรมกูห้ามมีแฟน
แต่กฎมึงไม่ได้บอกว่าห้ามจีบกันนี่ใช่ไหม ห้ามมีคนคุยนี่
ขึ้นต้นถูกแล้วกฎชมรมจุดจุด
กฎชมรมมึง
เครียดมากเลยไม่เคยเครียดอะไรกัน
โคตรเครียดเลยอ่ะ
กฎชมรมมึงห้ามมีแฟนแต่จุดจุดจุด
แต่กฎชมรมมึงก็ไม่ได้ห้ามกูจีบมึงนี่
ถูกต้องค่ะ
อ้าวเนี่ย
เอาบทเธออะ
แต่เธอลืม
กฎชมรม
แล้วดาวโคตรเครียดจริงอะจริงจัง
ไม่ได้ห้ามให้กู
น้องคนจริงจัง สนุก
อ่อนให้เฉย
อ่อนให้แล้วกัน
เล่มเลือกได้ไหม Love I need somebody I need somebody love ภาวนาขอใจเธอได้ กู
บทลงโทษเลยไหม ได้เลยมา
อุ้ย สี่
สี่
ยังค่ะ เล่ม
โฟร์
สาม
EP สี่
สามเหรอ
EP 2 EP 4
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
EP ไหน
EP 4 EP 4
เอ๊ ชอบซีนนี้สุด อิมโพไว้เนี่ยชอบมาก
เดามั่วไป อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วมันก็เป็นเกี่ยวกับ
รอบคือรอบ
เอ้า
รอบ
รอบชื่อเกี่ยวก้อย
ถูกอ่ะ
ก็ EP นี้ไง
ผมเดา ก็ผมมั่วเอา
ชุดหนู
ที่เกี่ยวก้อยก็ตอนนั้นเหมือนกันเหมือนจะมีขี้เล็บอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วซินก็แคะเล็บให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเผลอใช้จังหวะแบบเผลอเกี่ยวก้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนกล้องไม่ได้จับดินก็เอาไป
เอาไปกินอร่อยใช่
ที่มาที่เราไม่ใช่คือเป็นสภาคาเฟ่แล้วเรียกกันว่า
เจม
ใช่แล้ว
เก๊กหล่อทำไมก่อน ไม่ใช่ครับผมหล่ออยู่แล้วเรื่องเพลงต่อไปนี้
กับคุณเท่านั้นโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเขาทุกอย่างดูดีฉันแน่
ข้างกัน
โลกทั้งใบหมุนรอบตัวเขาทุกอย่างดูดีฉันแน่ใจว่ามันเป็นความผิดของคุณ
ของฟอร์ดอีกนิด
อีกนิด แบบ
ก็หมุนตามทุกๆอย่างฉันดูงดงามมันเพราะเธอที่ผมรู้ผมอ่อนให้ผมอยากโดนลงโทษ
เจมมาเจอกูที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจมตลอดเลย
ไม่ให้ว่ามีสาม
ถามไม่ทันไม่จำได้ไงกินแค่อร่อยนะแล้วมาเจอที่สระน้ำ
พอจะมีสัก200ไหม
ไม่ให้ว่าส่งมาจาก
อ๋อ ไม่รู้
ตอบ
ไม่รู้กัน
เจมเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งนะมาเจอกูที่สระน้ำ
ไม่
แต่ใกล้เคียง รู้ครับ มันประโยคแรกเหรอพี่ เหลืออีกหนึ่งอะไรสักอย่าง เหลืออีกหนึ่งมาเจอกันที่สระน้ำนะ
อ่ะไหนแข่งกันอ่านกัน
โอ๊ย ไม่เคยเครียดเลย
แข่งกันอ่าน
ยังหาพอดี
แข่งกันแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมาเจอกันที่สระน้ำนะ
สุดท้ายแล้ว
โดนอยู่ที่สระน้ำ
แก้มกันอะไร
ติดหอมแก้มกันครั้งแรก
หนึ่งยังไม่ใช่
ต้องยกมือ
สองยังไม่ใช่สามยังไม่ใช่สี่ห้า
EP อันนั้น
ห้าห้าห้าโฟร์ห้า
EP ไทยเฟนอันนั้นมันวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่านลิงก์กันได้อีกหนึ่งเถอะเว้ย
EP 6
ทุกคนง่ายมากแค่ โปรดอวยเจมีไนน์ภาษาไทย
โอ้โห
อวยโฆษณา
โอเคแล้ว
เอ๊ะนานๆทีนานทีชื่นชมหน่อยมาขอบคุณพูดอะไรหน่อย
เจ็บ พอย
ผมคิดว่าเขาเรียกอะไรนะพจนานุกรมไทยเนี่ยที่บัญญัติคำว่าหล่อขึ้นมาเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับเพราะว่ามันเหมาะเจมีไนน์มากๆคำนี้นี่มันแบบ
แล้วมึงเจ็บไหม
มันเป็นคุณเลยอ่ะมันไม่มีคำไหนที่แบบจะสรรหามาได้อย่างเช่นคำว่าไข่เจียวอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะกับคุณ
อะไร ยังไม่ถูกชมไม่เอา
ยังไม่ถูกชม
ไม่เอา
คือเจมีไนน์เนี่ยนอกจากหล่อแล้วเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญมากๆเจอมดเจออะไรนะครับเขาจะเดินหลบมาเดินหลบไม่ได้เหยียบครับเจอตุ๊กแกอะไรเงี้ยเขาก็จะ
สอดฟิวกัน
อ๋ออันนี้มันวิ่งหนี
เดินหลบ วิ่งหนีฮะเพราะว่าเขาไม่อยากแบบให้ตุ๊กแกตกใจอยากให้ตุ๊กแกแบบได้พักผ่อนอย่างเพียงพอบางครั้งผมก็เห็นว่าเจมีไนน์ไปป้อนผัก สุนัขเหมือนกันครับใช่เขาอยากให้สุนัขนี่มีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาเป็นคนดีเหมือนกันนะ
ผักพูด เธอเขินใช่ปะเจมส์
เก่งเก่งแล้วก็นอกจากหล่อแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นนิสัยของเขาอีกอย่างก็คือเจมีไนน์เป็นคนน่ารักยิ่งเวลาที่เขาแบบเวลาเขาเขินแล้วผมมาแบบใกล้อยู่ใกล้อะไรเงี้ยเขาก็จะทำอะไรน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเช่นอะไรอย่างเงี้ย
เธอเลยสอดฟิว จ้า
คนลุก
อย่างเงี้ยเออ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 
ทำในที่สุดผมโดนทำโทษ ออกไปไกลๆค่ะ
ออกไปไกลๆ
ชมต่อ
พอใจยัง
ยังไม่พอใจเมื่อกี้เขาลวนลามผม
ขืนใจเขาไม่บอก
มันน่ารักว่ะ
น่ารักดีครับจบเข้าใจเถอะ
อันนี้
เข้าใจยัง
ซีรีส์เรื่องใหม่ปะ
พอแล้วแล้วแล้ว
แบบ
ครับผมยังไงก็ฝาก Mint Magazine Volume 17 ด้วยนะครับผมได้ขึ้นปก
ลูกแม่อยู่ไหน
Mint Magazine ครั้งแรกเลยครับ เป็น Brand of White ครับ ก็หลายๆชุดน่าติดตามมากๆครับ ก็อยากให้ไปตามนะครับกันนะครับ Magazine ครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ วันที่ 26 27 สิงหาคมนะครับ ใครที่มีบัตรอยู่แล้วก็ไปเจอกันที่คอนเสิร์ตได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถดูแบบ
แม่แม่ถึงแล้ว มีอะไรเกม
Live Streaming ได้นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย
โอ้เนาะ ก็ม่วนทุกครั้งเนาะ
อืม
ม่วนทุกครั้งเลยที่เบิ่ง
อืมแม่น
เจ้าความสดใส แล้วก็ ความ
ความกวน
ความกวนเออความกวนความทะเลน
แม่น
เออแล้วแบบ <laughs> เขารู้สึกว่า แบบว่า ແບບບາງທີອະ ໂຟດບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈຈະຫຼິ້ນມຸກຫັ້ນນະ ຄືເປັນຄຳເວົ້າຊື່ໆ ແຕ່ເຮົາແບບ ແຕ່ມັນແບບ <laughs> ມັນຊັອດຟີລອັນນັ້ນ ແລ້ວມັນກໍຕະຫຼົກໄປຊີ້ນະ
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍໃນອັນໂຕນີ້ຫັ້ນກະເຈົ້າເອົາຊີນໃດຊີນມາຖາມຄືນ ມັນກໍແບບເຮົາຄິດແບບ ມັນກໍມ່ວນດີເດ້ ເวลาທີ່ແບບມາຖາມແລ້ວເຮົາຄິດນຶກຄືນແບບວ່າຍ້ອນຕອນນັ້ນມັນອີ່ຫຍັງແດ່ ຫຍັງຈັ່ງໃດແດ່ຊີ້ ນະ
ຂະໜາດ ເຂົາเจ้ายังจำบ่ได้อย่าถามว่าเราจำได้บ่แต่มันก็ย้อนให้เราย้อนไปในวัยที่เราเบิ่งได้หั้นนะ
โอเค อุ๊ย EP 4ซีนอันแล้วก็ตอนที่โฟดก็เจ้าให้เราเหตุการณ์ EP นั้นเนาะอันเกียวก้อยอะนะ
อ่า
เพราะว่าตัวเกียวก้อยนี่มันเป็นฉากที่แบบกระเจ้าอิมพอไว้เอง
อืม
แล้ววันนี้เราให้กันพิธีกรให้อธิบายว่าซีนนี้เกิดได้จังไหน <laughs> แล้วขวเขากำลังซีฟังเนาะแบบตั้งใจฟังอะนะ
อืม
อ๋อตอนนั้นก็เป็นแบบบังเอิญว่าเป็นขี้เล็บ <laughs> คิวไปซ่อนแบบขี้เล็บน้องรู้สึกว่าถ่ายแบบถ่ายแบบถ่ายเอียงละหลายอีหลี
อืม
งานหลายอีหลีก็ยังมีแต่ว่ารักษาสุขภาพเด้อน้องทั้งเจมโฟร์เนาะ
อืม
ช่วงนี้งานแบบซุ่มงานแบบฉ่ำมากอะไรแบบเบิ่ง
แม่น อยากให้อยาก
ตาก็จะแบบฮู้เลยว่ามันล้าแน่เชียนถึกแสงถึกหยังอะนะ
อืมอยู่แสงหลายเราก็ยังบ่ไหวบางทีเราตัวเราเองหั้นนะ
แม่น ก็ขอบใจเนาะที่ขอบใจวารสารมิ้นเนาะที่แบบมามอบความม่วนซื่นอีกครั้งนี้ลิ้นเกมให้เฮาได้มารับชมเนาะแล้วก็
อืมอืม
ขอบใจที่อนุญาตให้เฮาได้เฮ็ด reaction นำเนาะ
อืม
เนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะก็ฝากคือเก่าเนาะเช่นเก่าเช่นเคยเด้อหลังจากที่ว่าเบิ่ง reaction ของพวกเฮาแล้วเนาะก็มีซีรีส์เนาะแล้วก็ฝากซีรีส์อื่นๆที่พวกเฮาได้ react แล้วก็เพลงด้วยเด้อทุกคนเด้อเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง JuDJeeGang ของพวกเฮาเด้อมื้อนี้ตุกเลยนะก็ไปอีกแล้วเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อทุกค
อืม บ๊ายบาย
น